โอ้คู่นี้
ขอน็อกขอนับได้ป่ะเนี่ย
น่าจะมี
นี่ผมไม่ได้จ่ายนั่งไม่ได้จ่ายนานแล้วเนี่ย
คู่นี้ผมว่ามี คู่นี้น่าจะเดือด
คู่นี้ครับผมโห อันนี้มาจากทีมผมเองครับผมนะ ส่วนนี้ก็ระดับปรมาจารย์นะผมปรมาจารย์นะครูบุกครับผมก็เป็นอาจารย์สอนศิลปะการต่อสู้นะครับสอนหลักๆก็ เอ็ม เอ นะครับผม
เอ็ม เอ็ม เอ ครูบุกนี่ดังนะครับดังอยู่ในศิลปะการต่อสู้อยู่แล้วนะครับ
สวัสดีครับ
นานๆเห็นครูบุกลงเองด้วยนะไม่ได้เห็นนะครับนานๆที
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มิสเตอร์ไฟท์ X ศิลามาร์เก็ตขอบคุณสถานที่ตลาดศิลามาร์เก็ตสุขสวัสดิ์ยี่สิบสองนะครับผม ทางด้านขวามือชื่ออะไรครับ
ล็อกสโลครับ
ล็อกสโลมาทีมไหนครับเนี่ยบอกหน่อย
มิสเตอร์ไฟท์ครับ
ทีมมิสเตอร์ไฟท์
เอาขอเสียงทีมพี่ต้องไปหน่อยแล้ว
พวกเรานั่งเงียบกริบเลยมาจากพัทยาใช่ไหมโอเคนี่ฝั่งซ้ายมือครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อบุกครับ ก็มาจากบางแสนใกล้ๆพัทยาครับ
โอ้เด็กบางแสนเจอเด็กพัทยาครับผมโอเคก็ครูบุกนี่ก็เป็นอาจารย์สอนศิลปะการต่อสู้นะครับผมก็หลายคนอาจจะเคยเห็นใน TikTok นะครับผมอันนี้มวยไทยใช่ไหมสลับแข้งไม่ต้องใช่ไหมสลับแกนทั้งคู่นะโอเคเพราะผมถือว่ามีประสบการณ์ทั้งคู่โอเคครับผมมา แว่นแว่น โอเคได้ครับผม กูจะปากใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ยกูถึงต่อถุงมือเนี่ย คู่นี้ก็พิเศษครับสำหรับผู้มีประสบการณ์ผมก็เลยให้แข้งเปล่าได้นะครับผมโอเค มาจะมีอัดฉีดโบนัสหรือเปล่าครับผม
ดูสีครับ
แล้วพร้อมพร้อมพร้อม ชก
ครับ นะต่างคนต่างดูเชิงนะครับมวยมีฝีมือทั้งคู่ครูบุกถีบไปหนึ่งดอก ตามด้วยแข้งซ้ายหนึ่งดอก สองดอก โอเค ครับนี่มวยเชิงแน่นอนครับมวยฝีมือนะครับไม่เตะปากแน่นอน
เข้ามัวไม่ได้แบบนี้
เป็นทั้งคู่ครับคู่นี้
พลาดนะครับผมจะพลาดนะผมคู่นี้ พร้อมสวนทุกดอกครับผมใครหลุดโดนสวน หนักทั้งคู่นะได้ยินเสียงดังแปะแปะเลยนะ
ครับ
ตอนนี้ครับอย่างที่ดูกันรู้นะครับ ขอเสียงตบมือกับทีมมิสเตอร์ไฟหน่อยเร็ว เสียงเชียร์หน่อย ครูบุกออกอาวุธค่อนข้างจะชัวร์นะครับ
ทีม Mister Fight นี่เตะเรียกเสียงเชียร์หน่อยได้ไหมครับเตะเตะเรียกเสียงเชียร์หน่อยได้ไหมครับกองเชียร์รอเฮอยู่นะครับผม เตะสักทีนะ
ครับ ครูบุกออกทุกหมัดเน้นทุกอาวุธนะครับ เหลืออีกหนึ่งนาที
เอา ตอนนี้ดูช้าๆลงกันทั้งคู่นะครับผม
โอ้หมัดซ้ายตรง
นี่เขาเตะออกเสียงนี่หวังน็อกเลยหวังเจ็บเลยนะผมนี่เตะทีนึงนี่ เอาล็อกดู
ขอเสียงเชียร์หน่อยโอ้โหคุณนี่ออกอาวุธมันมากเลย
เอาตัวไปครับผมโดนแข้งซ้ายไปหลายทีครับผม
โอ้โห
เออเราเร็วเตะโอ้ยมีเตะ โอ้ยล้มไปแล้วรีบลุกรีบลุกครับผม เออ ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ สิบวินะครับผม สี่ สาม สองหนึ่ง หมดเวลา
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
โอ้ยดูคู่นี้แล้วเจ็บเอวแทนนะครับผม
นี่ก็ระดับตำนานแล้วครูบุกเนี่ย
แข้งซ้ายของครูบงนี่ดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะเลยนะครับผม
โอ้โหคู่นี้จัดแข้งกันอาวุธแม่ไม้มวยไทยนะครับอ่ารับเหรียญรางวัลครับผม จาก ผู้จัดนะครับผม
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม